กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Esan Gameming ซึ่งวันนี้อยู่กับ DAZW TH หรือ Dead Game Fix Bug Warfare นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Redneck นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็หายไปนานเลย ก็ไม่ได้ทำอะไรก็มัวแต่ปั้นไอเทมไอ้นี่แหละ ก็เอาแค่ไหนแค่นั้นก่อนเอาแบบเต็มประสิทธิภาพก่อนเลยแล้วกันนะ stat ประมาณนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็น welder อันนี้จะมาเล่นในของทีมช่างฮะ ซึ่งก็บอกเลยว่าประสงค์แรกในการใช้งานก็คือ ถ้าเล่นกับทีมช่างก็อะไรป้อมปืน ใช่เสกป้อมปืนรัวๆเลย บอกเลยว่าเติม DPS รัวๆตัวเรียกก็เร็วอยู่แล้ว บอกเลยว่าเก่ง นี่รัวๆเลย ต่อมาก็จะเป็นการซ่อมรถก็ไม่มีอะไรมากก็ซ่อม 5% เรื่อยๆบอกเลยว่าเก่งเกิน ต่อมาก็สแปมครับ เรียกไปเลย เรียกไปเลย เรียกออกมาเป็นกองพันซะ บอกเลยว่าเยอะเยอะ สแปมสแปมใส่บอสนี่ก็ยิ่งโหดเข้าไปอีก stack เวลาอีกโอ้โหดจัดเลยนี่สแปมเอาแตก ซึ่ง Redneck เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่แบบเป็น fighter นะ ความสามารถพิเศษก็คือเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่3หน่วย ก็3หน่วยนะ คือแบบว่าถ้ารวมจากของเดิมก็จะเป็น19ซึ่งพอๆกับ welder ที่มี20เลย ก็เป็นรองแค่ welder นะ ความเร็ว ส่วน stat ตามนี้ลดค่าน้ำ ลดเวลา มีติดค่ากำลังใจกับค่ากล้าหาญนิดหน่อยนะฮะ มันจะได้มีประสิทธิภาพยิ่งเรียกเยอะยิ่งดี damage ก็เอาพอได้นะ ไหวแค่ไหนทำแค่นั้น อันนี้ผมแบบจะทำต่อนะ แต่ไม่ทำละ เอาแค่นี้ก็พอไว้เล่นอีเวนต์ อันนี้ skin น้ำ เอ้ย skin น้ำที่ไหนนะ skin นักเรียนไม่แนะนำครับ แพงเกิน อันนี้ skin ดีแค่ปลดตัวอื่นก็พอ ก็ดี อันนี้เล่นง่ายครับ ปลดนิดเดียวก็เล่นได้ยาวๆเลย ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ